วางจะกลับเฮ้ยพี่เก่งจะกลับ
อาหารสำหรับวันนี้ครับอาหารสำหรับวันนี้
500วาง500
ไอตัวนี้มันกินหมด
พวกเรา
เหลือแค่นี้
ดูตัวอย่างรุ่นพี่ที่ดี พี่เก่งให้1,000ตบมือ
พี่ โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อยโชว์หน่อย
พี่เก่งให้ 1,000ตบมือ
จะลงเฟซบุ๊กเดี๋ยวเมียรู้
พี่ตีให้1,000ตบมือเอาพันมาหน่อย
พี่ให้มันหนึ่ง โอเค
ได้
บัง
2,000 แล้ว
พี่มาอีก
พี่สิทธิ์ให้ 1,000 ตบมือ
มาอีกพัน
อย่าไปลงเฟซบุ๊กนะเดี๋ยวเมียรู้
ไอ้กุ้งให้บัตรเครดิตเอาไว้เลย ไอ้กุ้งให้บัตรเครดิตเอาไว้เลย ถ้าอย่างนั้นคืนพี่เก่งเลยมีบัตรเครดิตแล้ว พวกเราเอาเก็บ มีบัตรเครดิตแล้วทุกคนรับรู้ร่วมกัน คืนพี่ทีกับพี่เก่ง
มันไม่มีประโยชน์หรอกมันไม่มีอะไรเต็มกู
คนละ500พอพี่
ไม่สนใจหรอก
อาหารสำหรับวันนี้อาหารสำหรับวันนี้กินหมดแล้วครับท่าน
คุณเป็นทางการ
หมดแล้วครับ ไอตัวนี้มันแดกหมดครับ
คุณเป็นทางการ
ทั้งสองตัว แดกทั้งคู่ นี่มาอีกคนหนึ่ง ยัง อะไรพี่คนนี้ของใครครับ
พี่วัด
ของพี่วัดครับพี่วัดและครอบครัว500
ไอ้ดำมึงกับกูพันหนึ่งแน่ๆ
พี่วัดแอบพาเมียกับลูกมาเพื่ออยากจะกลับก่อนครับท่าน หาเรื่องกลับก่อน แต่คนจะกลับก่อน กลับก่อนอีก 1,000
เฮ้ยพวกเรา ถ้าพี่เก่งอันนี้ถ่ายไม่ได้พี่ถ่ายไม่ได้ปิดก่อน
บินาฬิการ โหเพลงชายยังเต้นได้เทพมาก
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาด
อ่า